สวัสดีค่ะม่วนใจ๋ ชาแนล นะคะ วันนี้เราอยู่วัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ จังหวัดลำปางนะคะ ด้านในค่ะไหว้พระธาตุกันค่ะ อันนี้เป็นรถม้าประจำค่ะ นี่รถม้า
มารับเลย ไม่จอดเลยก็ได้เพราะว่าใกล้ครบแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา
อันนี้นะคะ รถม้าค่ะของ ประจำจังหวัด ลำปางค่ะสถานีรถม้า สถานีรถม้า
วันหลังขับอย่าให้มันขี้เรี่ยราดนะหน้าร้านปลูกดินน่ะ
ต้องการคุยใครครับ
มันดันออกก็ตกหนึ่งก้อนน่ะที่ใต้ล้อน่ะ
ไม่ใช่
เอามือหยิบเลย
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ก็ไม่มีเดี๋ยวก็โลกหมด ซื้อแต่ลอตเตอรี่มาได้ใช่ นี้ผมมีสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะเลย
อันนี้เป็น วัดพระธาตุนะคะ ที่ของคนเกิดปีฉลูนะคะ จะมาไหว้กันได้นะ
ไม่ทัน
นี่จะขึ้นไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงกันนะคะข้างบนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อมากเลยยืนด้วย
ซึ่งทางตำนานนั้นนะครับก็ได้กล่าวว่าเป็นองค์พระธาตุประจำ ที่เกิดฉลูนะครับ วันนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นนะครับที่เราจะมีการถวาย ผ้าป่าลอยฟ้านะครับ โดยจะได้ถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวง ท่านมาถึงแล้วมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญ ในการถวายผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอเชิญนะครับ ก็นำเงินของท่านอธิษฐาน เห็นแล้วก็ทิ้งเงินไว้ที่ริบบิ้นมือของท่านนั้น ก็จะเป็นปัจจัยของพระป่าลอยฟ้า การทำบุญนะครับ
นี่เป็น พระธาตุลำปางหลวงนะคะ
ก็ขอให้เราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในวัดพระธาตุลำปางหลวง มีองค์พระธาตุลำปางหลวงและก็องค์พระ องค์พระธาตุลำปางหลวงนี้นะครับจงดลบันดาลให้ท่าน และครอบครัวนะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เพื่อได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนทำงานก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานและการเงินค้าขายก็ขอให้ขายดีขายดีนะครับ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ขอให้ท่านได้ดีมีทรัพย์ รักเป็นล้านขอให้ท่านมีบ้านใหญ่โตโตราศี ขอให้ท่านจงได้ดีในสิ่งที่ทำจงจำเริญนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกท่านที่ได้มาทำบุญในการซื้อที่ดินถวาย
เป็นพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ของเกิดปีฉลูนะคะ
วัดพระธาตุลำปางหลวงในครั้งนี้นะครับ
ประจำปีนักษัตริย์ปีฉลูค่ะ
ถ้าท่านใดที่มาถึงแล้วมีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญ ในการซื้อที่ดินในครั้งนี้ก็ขอเชิญนะครับมาที่โต๊ะรับบริจาคอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ ก็ตามใจศรัทธาบริจาคมาร่วมกันซื้อที่ดินมาร่วมกันสร้างถนน เข้ามาสู่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับถ้าท่านใดที่มาถึงแล้วมีจิตศรัทธาอาจจะร่วมทำบุญก็ขอเชิญนะครับมาที่โต๊ะรับบริจาคอยู่ที่ ประชาสัมพันธ์นี้ก็ขอเชิญนะครับ สำหรับองค์พระธาตุลำปางหลวงนี้นะครับในวันนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นนั้น เราจะมีการถวายผ้าป่าลอยฟ้านะครับ ซึ่งเราก็จะได้ถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวง ท่านที่มีจิตนาจะร่วมทำบุญ ในการถวายผ้าป่าลอยฟ้าก็ขอเชิญนะครับ ที่เทด้านทิศใต้ของวิหารหลวงก็นำเงินของท่านนั้น อธิษฐานไปทางองค์พระธาตุเสร็จแล้วก็มีเงินไว้ที่นิมิตนะครับเงินของท่าน ก็จะเป็นปัจจัยของผ้าป่าลอยฟ้า ซึ่งบางคนก็ยังบ่เคยทำบางคนก็ยังบ่ฮู้จักนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาแล้วก็เป็นโอกาสดีโชคดีก็ขอเชิญนะครับอยู่
เห็นพี่ออยนะ
ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วนะครับ
เย็น เย็นมากเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไหว้พระธาตุลำปางหลวงจ้ะ จังหวัดลำปางจ้ะ